สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox All Star แล้วก็นี่กิจกรรมใหม่จะเป็นยังไงไปดูกัน และนี่ก็คือดันอีเวนต์นั่นเองลงมาก็งงๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะวางอะไรไว้ตรงไหนเลยกว้างมากเลยอะทุกคนรู้สึกว่ามอนจะมาประมาณ3ทางได้นะเพราะน้องในดิสบอก แต่เขาก็บอกมาว่ามันไม่ได้ยากเลยลงคนเดียวก็สบายหรือพอลงแล้วเราก็จะได้ตัวใหม่ด้วยนะ ซึ่งวิธีการลงก็ง่ายมากๆ มีตัวอะไรก็วางไปอันนี้พี่ตัดมาให้ดูก็คือดันมันไม่มีอะไรจริงๆอะ <laughs> มันไม่มีอะไรจริงๆ เพราะฉะนั้นเอาตัวอย่างโทโดเงี้ยมาวางก็กินหมดนะอูริวอย่างเงี้ย สบายฮะต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่ก็สบาย สบายมากๆอีเวนต์จะอยู่ที่โลกหนึ่งนะตรงที่สุ่มอ่ะมันจะมีทางเดินบนก้อนเมฆไปก็จะเป็นทางเข้าดันเลยนั่นเองนะ ง่ายๆฮะพอลงจบเราก็จะได้ตัวละครใหม่ตัวนี้นั่นเองเป็นตัวละครอีเวนต์นะที่เขา collab กันมาเป็นนักร้องแรปเปอร์ท่านหนึ่งนะแต่ก็ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวอ่านชื่อผิดแล้วแฟนคลับเขากระทืบเอานะพอได้มาแล้วก็ต้องรีบมารีวิวอย่างนี้เลยนะอยากรู้แล้วว่า damage เท่าไหร่ เรามาวางตัวกันเลยดีกว่านะแปะเข้าไปเลยอย่างนี้ แปะแทบไม่ติดโอ้ยิงคลื่นสายฟ้าลงไปอย่างนั้นเหรอแกทำอะไรได้บ้าง โอ้โห เท่ด้วยพลังแห่งคลื่นเสียง damage อยู่ที่35ระยะ35 5วินาทีต่อการโจมตีนะโอ้โห เอฟเฟกต์แม่งโคตรเท่แล้วนะพอเป็นขั้น1 damage 85ระยะ40 5วินาทีต่อการโจมตี เป็นขั้น2ฮะ damage 115 40แล้วก็5วินาทีต่อการโจมตีนะพออัพขึ้นขั้น3ก็จะเปลี่ยนท่านะงั้นเรามาดูท่าแรกกันก่อนดีกว่าเป็นท่าที่ยิงลำแสงสายฟ้าหรืออะไรสักอย่างนะออกไปข้างนอกแบบนี้น้องเขาบอกว่าเป็นทองนะขั้น3 damage 245ระยะ50 5วินาทีต่อการโจมตี damage จะเปลี่ยนเป็น AOE แบบนี้เลย AOE แบบทรงกลมนะ นี่เขาทำอะไรอะเมื่อกี้เห็นไหม สร้างอะไรขึ้นมาอู้นี่มัน ทองคำนี่วะทองของแท้เลยเนี่ย ทองแท้เลยนะศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะ <laughs> โอ้ damage ไม่น่าจะเกินพันนะตัวนี้พออัพเป็นขั้นที่4ฮะ damage อยู่ที่365ระยะ55 5วินาทีต่อการโจมตี เมื่ออัพเป็นขั้น5ก็จะเปลี่ยนท่านะ เปลี่ยน AOE ด้วยเป็นทรงกลวยโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่คือขั้น max แล้วอย่างนั้นเหรอ ว้าว อลังการแต่ damage ไม่ถึง damage อยู่ที่ 135 นะ ระยะ 80 เฮ้อ เรามาลอง buff กันดูไหมทุกคน ถ้า buff แล้วมันน่าจะ แรงขึ้นอีก มาดูกัน เอ้ย มันมีออร่าด้วยนะ ออร่า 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 พอ buff ปุ๊บ damage 1,000 กับอีก 31 พอเลยจบกัน จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะ <laughs> มันเป็นตัว collab นะทุกคนเขาเอามาแจกฟรีนี่ก็บุญแล้วนะ ใครอยากได้นะ รีบไปทำอีเวนต์แล้วมันยังมีอีเวนต์อื่นอีกนะ ก็คือให้เก็บของตาม map แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลต่างๆนะ ลองไปทำกันดูนะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณรูปภาพจากน้องไก่นะ ที่ไม่ค่อยเห็นตัวเองทำหน้าดุมาก่อนเลยอะ <laughs> พอมาเจอรูปนี้แล้วรู้สึกเซอร์ไพรส์นะ <laughs> ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย